เฉลยข้อสอบ PAT สอง part ฟิสิกส์ข้อที่ หกสิบสาม นะครับ เป็นข้อสอบที่สอบไปเมื่อเดือนมีนาปี ห้าห้า นำอนุภาค สอง ชนิดที่มีมวล m ที่มีมวล m และ m สอง นะครับ มวล m และ สอง เอ็ม นะครับ ตามลำดับอยู่ห่างกันเป็นระยะ r นำอนุภาคอีกชนิดหนึ่งที่มีมวลนะครับ สาม เอ็ม จากที่ไกลๆนะครับ มายังตำแหน่งกึ่งกลางระหว่างอนุภาค สอง ชนิดแรกนะครับ งานของแรงที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายอนุภาคชนิดที่ สาม นี้เป็นเท่าใดนะครับ งานของแรงที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายอนุภาคชนิดที่ สาม นะครับ ข้อนี้นะครับข้อนี้เนี่ยระบบนะครับระบบเป็นระบบอนุภาคนะครับเป็นระบบอนุภาคมวล m สอง เอ็ม สาม เอ็ม นะครับระบบอนุภาคอนุภาคเนี่ยมันจะเกิดแรงกระทำระหว่างกันนะครับ ตามกฎอะไรล่ะกฎดึงดูดระหว่างมวลของนิวตันนะครับ แรงระหว่างอนุภาคเนี่ยจะกระทำกันมีขนาด G M M ส่วน R กำลังสองนะครับ สมมติอนุภาคสองตัวมวล m กับมวล m อย่างเงี้ยอยู่ห่างกันระยะ r นะครับ สามารถหาแรงกระทำระหว่างกันได้จากสมการนี้ นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีพลังงานมันจะมีสมการอีกสมการหนึ่งที่ใช้หาพลังงานศักย์ของระบบนะครับ ก็คือ U เท่ากับ G M M ติดลบด้วยนะครับ แต่ครั้งนี้มันจะส่วน R นะครับสำหรับกรณีการหาพลังงานศักย์นะทีนี้ข้อนี้เนี่ยเขาให้หางานในการเคลื่อนประจุที่สามมาเข้ามาในระบบนะครับ เข้ามาในระบบ ซึ่งงานในกรณีนี้เนี่ยระบบมีแค่พลังงานศักย์นะครับ มันไม่มีการมันไม่มีพลังงานจลน์หรือว่าไม่มีพลังงานอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีนี้เราสามารถหางานได้จากอะไรครับ งานของเราก็หาได้จากผลต่างของพลังงานศักย์ตัวนี้นะครับ งานหาได้จากผลต่างของพลังงานศักย์นั่นก็คืองานหาได้จากพลังงานศักย์ตอนสุดท้ายนะครับ ลบด้วยพลังงานศักย์ตอนเริ่มต้นนะครับ พลังงานศักย์ตอนสุดท้าย ลบด้วยพลังงานศักย์ตอนเริ่มต้นให้สองเป็นสุดท้ายหนึ่งเป็นเริ่มต้นนะครับ ทีนี้เราก็ลองมาพิจารณาตอนเริ่มต้นก่อนว่าระบบมีพลังงานศักย์เท่าไหร่นะครับ เริ่มต้น ระบบมีมวลอยู่สองมวล มีมวลอยู่สองชิ้นนะครับ ก็คือมวล M กับมวล สอง เอ็ม นะครับ วางห่างกันเป็นระยะเท่าไหร่ ระยะ R นะครับ เพราะฉะนั้นตอนเริ่มต้นเนี่ยเราสามารถหาพลังงานศักย์ของระบบได้นะครับ U U ตอนเริ่มต้นก็เป็น U ให้เป็น U หนึ่งนะครับ เริ่มต้น U หนึ่ง ก็เท่ากับลบนะครับ สมการนี้เลย G นะครับ M ครับ M ก็คือมวลก้อนหนึ่งนะครับ มวลก้อนหนึ่งในสองก้อนนี้ ก็คือในกรณีนี้ก็คือ M นั่นเองครับ M ก็เป็นมวลมวลอีกก้อนหนึ่งในสองก้อนนี้ก็คือ สอง เอ็ม อืม หารด้วยระยะระหว่างมวลสองก้อนก็คือ R นะครับ นั่นก็คือ U พลังงานศักย์ของระบบในตอนเริ่มต้นนะครับ มีค่าเท่ากับลบ G M คูณ M ก็เป็น M กำลังสองนะครับ สอง สอง ก็ย้ายมาอยู่ข้างหน้าดีกว่านะครับ หารด้วย R นะครับ ติดไว้ก่อน อันนี้เป็นพลังงานศักย์ตอนเริ่มต้นนะครับ ทีนี้ลองมาพิจารณาตอนสุดท้ายบ้าง ตอนหลังนะครับ ตอนหลังเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรามีมวล M นะครับ แล้วก็มวล สอง เอ็ม วางห่างกันเป็นระยะ R เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามีมวล สาม เอ็ม แทรกเข้ามา มวล สาม เอ็ม ถูกวางเพิ่มเข้ามานะครับ ที่จุดกึ่งกลางพอดีก็คือจุด R ส่วนสองนะครับ R ส่วนสองอ่ะ ทีนี้ ทีนี้ระบบของเราก็จะมีมวลอยู่สามชิ้นละนะครับ มีมวลอยู่สามชิ้น การหาพลังงานศักย์ของระบบนะครับ ก็หาได้โดยการจับคู่มวลทีละคู่ แล้วหาพลังงานศักย์ออกมาทีละคู่นะครับ หาพลังงานศักย์ออกมาทีละคู่อ่ะ เช่นจับคู่นะครับ จับคู่มวล M กับมวล สาม เอ็ม ก่อนนะครับ มวล M กับ สาม เอ็ม ตัวนี้นะครับ เราก็อาจจะหา เราก็สามารถหาพลังงานศักย์ได้จากสมการนี้นะครับ U ก็เหมือนเดิม subscript ไว้นิดนึง M กับ สาม เอ็ม อืม M กับ สาม เอ็ม ก็หาได้จากเหมือนเดิม จากสมการเดิมนะครับ ลบ G ระหว่างมวล M กับ สาม เอ็ม ใช่ไหมฉะนั้นมวลก้อนหนึ่งก็เป็น M นะครับ แทนค่ามวลก้อนหนึ่งเป็น M มวลอีกชิ้นหนึ่งก็เป็น สาม เอ็ม หารด้วย R ส่วนสองโอเค ก็คิดเลขออกมา R ส่วนสองมันเป็นเศษส่วนซ้อน ก็กลับเศษส่วนซ้อนนะครับ กลับสองขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะกลายเป็น ลบนะครับ ลบ G M คูณ M ก็เป็น M กำลังสอง อันนี้สาม แล้วก็กลับกลับสองขึ้นไปข้างบน ไม่งงนะ เศษส่วนซ้อนกลับสองขึ้นไปข้างบน ก็กลับไปคูณ สองก็ไปคูณกับสามก็เป็นหก นี่เป็นคณิตศาสตร์นะ อ่า ก็กลายเป็น หก G M กำลังสองส่วน R นะครับ อ่ะ อันนี้ คู่แรกนะครับ อ่า ระบบนี้มีพลังงาน มีมวลสามก้อนนะครับ ต้องใช้หาทีละทีละคู่ คู่ต่อมาจับคู่มวล สาม เอ็ม กับ สอง เอ็ม นะครับ ก็หา U subscript สาม เอ็ม กับ สอง เอ็ม นะครับ ก็จะได้ลบ G นะครับ ลบ G ก็ สาม เอ็ม คูณกับ สอง เอ็ม หาร R ส่วนสอง เช่นกันนะครับ คิดเหมือนเดิมนะครับ ลบนะตัวเลขสองตัวนี้ก็กลับขึ้นไปด้านบน นะครับ กลับขึ้นไปข้างด้านบน นะเหมือนเศษส่วนซ้อนเหมือนเมื่อกี้กลับสองขึ้นไปก็จะกลายเป็นสามคูณสอง สองตัวนี้กลับขึ้นไปคูณก็เป็น คูณสองอีกทีหนึ่งก็กลายเป็นสามคูณสองเป็นหก หกคูณสองตัวนี้ก็เป็นสิบสอง นะครับ เป็นสิบสอง อ่า โอเค ได้อีกคู่หนึ่ง ต่อไปคู่สุดท้ายก็คือพลังงานศักย์ระหว่างคู่ M กับ สอง เอ็ม นะครับ ห่างกันเป็นระยะ R นะ ก็หา U M กับ สอง เอ็ม นะครับ ก็เท่ากับลบ G มวล M กับมวล สอง เอ็ม หารด้วยระยะ R นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นลบ สอง G M กำลังสองส่วน R เช่นกันนะครับ อ่ะ สุดท้าย นะครับ สุดท้ายเราต้องการหา หาพลังงานศักย์ทั้งหมดของระบบนะครับ พลังงานศักย์ของระบบทั้งหมด ในในในตอนหลังนะครับ ในตอนหลังก็ให้เป็น ยู สอง นะครับ ยู สอง ก็นำพลังงานศักย์ของ ระบบทั้งหมดมารวมกันนะครับ ก็เท่ากับ ยู สอง นะครับ ยู สอง ก็นำพลังงานศักย์ ทั้งสามคู่มารวมกันนะครับ พลังงานศักย์ทั้งหมดมารวมกันก็เป็นลบ หก จี เอ็ม กำลังสองหาร R นะครับ แล้วก็ บวกกับ ลบ สิบสอง จี เอ็ม กำลังสองส่วน R บวกกับ กับลบ สิบสอง แล้วก็บวกกับ ลบ สอง จี เอ็ม กำลังสองส่วน R อ่ะทั้งหมดรวมกันก็จะกลายเป็น สิบสี่ กับ หก เป็นลบ ยี่สิบ G M กำลังสองส่วน R R ทีนี้ก็ได้ ยู สอง ออกมาแล้วนะครับ ยู สอง ออกมาแล้ว ยู หนึ่ง ได้แล้ว ยู สอง ได้แล้วนะครับ จับลบกันก็จะได้ W นะครับ จากตอนต้น W เท่ากับ U สอง ลบ U หนึ่ง นะครับ W เท่ากับ U สอง ลบ U หนึ่ง นะครับ U สอง มันเท่ากับลบยี่สิบ G M กำลังสองส่วน R U หนึ่ง มันเท่ากับเท่ากับเท่าไหร่ U หนึ่ง มันเท่ากับลบสอง G M กำลังสองส่วน R อันนี้ U หนึ่ง นะ ลบสอง G M กำลังสอง ส่วน R นะอันนี้ U หนึ่ง อ่ะโอเค ลบลบก็กลายเป็นบวกนะครับ ลบลบกลายเป็นบวกนะก็อันนี้เป็นคณิตศาสตร์นะก็กลายเป็นลบยี่สิบบวกกับสองก็สุดท้ายก็ได้ลบสิบแปด G M กำลังสองส่วน R นะครับอ่ะ W ก็ได้คำตอบออกมาว่าสุดท้ายงานที่จะต้องใช้ ในการนำมวลมาจากจุดไกลๆมาไว้ในระบบ ตรงที่จุดกึ่งกลางพอดีจะต้องใช้งานเป็นลบสิบแปด G G M กำลังสองส่วน R นะครับ M กำลังสองส่วน R ก็ตอบข้อที่หนึ่ง อ่ะเครื่องหมายมีผลไหมลบกับบวกไม่เหมือนกันอ่ะเครื่องหมายมีผลนะครับในเรื่องงานเนี่ยเครื่องหมายเนี่ยมันจะบ่งบอกว่างานเข้าระบบหรืองานออกจากระบบนะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะอาจจะไม่ได้ได้เกี่ยวโดยตรงกับข้อนี้แต่ว่าเครื่องหมายเนี่ยอย่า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 ตัดทิ้งนะครับมันมันมีความหมาย นะครับ